นี่เป็นบริเวณ รอบ ภายในบึงพลาญชัยนะครับ ที่เป็นตัวเกาะ ทางโน้นจะเป็นรอบนอก เนี่ยผมนั่งรถคันนี้เขาพา นำเที่ยวเขาจะวิ่งรอบนอกรอบในให้ชมบรรยากาศ รอบนอกเราผมเก็บไว้เยอะแล้ว จะเหลือแต่รอบในก็เนี่ยจะมี สถานที่เด็กเล่น มีสวนเด็ก มีนักเรียนมาทำกิจกรรม ต้นไม้ร่มรื่น ช่วงเย็นๆคนน่าจะมาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ ปั่นจักรยานด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เนี่ยรถคันนี้จะพาเราเที่ยวทั้งรอบนอกรอบในครับ เนี่ยกำลังก่อสร้างกันอยู่เมืองที่กำลังพัฒนา นี่เป็นบรรยากาศรอบใน อ่ารถรางจะพาเราไปเรื่อยๆ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆเยอะมากครับ เนี่ยร่มรื่นพอสมควร มีร้านค้าด้วย นะครับเป็นเกาะอยู่กลางเมืองร้อยเอ็ดเลยครับ รถนี่มันโยกมากเลยต้องขออภัยนะถ้าภาพออกไปไม่ดี <laughs> เหมือนกับขี่ม้าครับ จะได้กล้องอีกตัวผม memory เต็มถ่ายไม่ได้ เลยไม่ได้เก็บภาพเห็นไหมครับหอโหวดอยู่ข้างบน บรรยากาศ จังหวัดร้อยเอ็ด อ่ามีอ่าเรือไอ้นี่ด้วยเนี่ยนะ ว่างๆก็มาปั่นเล่นด้วย ดี อ่ะ กล้องผมมันเต้นมากเลยครับพี่น้อง <laughs> อ่า ขนาดต้นไม้ก็ยังเป็นชื่อจังหวัดได้ รอบๆบึงพระลานชัย โน่นน่ะทางโน้นน่ะเด็กเต็มเลยตอนเย็นๆน่ะเป็นอย่างนี้ทุกวันหรือเปล่าไม่รู้เลยเฉพาะวันศุกร์ก็ไม่แน่ใจ โอ้ โหอลังการมาก อ้าว โอ้โห โอ้โห สุดยอด อ้าวขอบคุณครับ